คน ห้า ประเภทนี้นะคะ ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องหยุดพักบ้างค่ะ เราก็เหมือนรถยนต์นะทุกคนถึงเวลามันก็ต้องมีการเข้าอู่ไป maintenance เปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ้างนะคะ มนุษย์เราเลยก็เหมือนกันค่ะ เรามีจิตใจนะที่เราต้องการการดูแลหรือว่าพักใจบ้างนะคะ บางคนใช้ชีวิตแบบตุเรงตุเรงไม่เคยกลับมาสำรวจเลยว่าโลกภายในของเราเป็นยังไงอะค่ะ พอมารู้อีกทีเนี่ยคือแบบว่าสุดแล้วนะ เพราะฉะนั้นครูเอา ห้า ลักษณะมาบอกคุณนะคะ คนที่หนึ่งคือคุณรู้สึกว่าช่วงนี้ฉันอ่อนแอ ข้อดีของคนที่รู้สึกอ่อนแอค่ะ คืออย่างน้อยคุณยอมรับความจริงอะคุณอาจจะตื่นมาแล้วรู้สึกหมดพลังไร้ passion ไม่อยากจะทำอะไรเลยในชีวิตนะคะ ถ้ารู้สึกแบบนี้นะคะ ถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณจะต้องรีบกลับมาดูแลตัวเอง self love self care กับตัวเองนะคะ คนประเภทที่สองคือคนที่เข้มแข็งภายนอกค่ะ แต่ภายในอ่ะจริง ๆ รู้สึกเปราะบางหรือว่าร้าวรานอยู่นะคะ ประเภทนี้คือเราต้องซ่อนไว้อะด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบหลาย ๆ อย่างที่เราต้องแสดงว่าเราเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแรง ทั้งๆที่มนุษย์เราจริงๆอ่ะไม่มีใครหรอกที่จะแข็งแรงได้ตลอดเวลา มันมีวันนะคะที่เราจะอ่อนแออนุญาตให้ตัวเองอ่อนแอบ้างนะคะ ไม่เช่นนั้นมันจะกลายเป็นเราเนี่ยกดดันตัวเองจนเกินไปนะคะ สิ่งสำคัญเลยคุณควรจะมีเมตตาให้กับตัวคุณนะคะ ข้อที่ สาม คือช่วงนี้คุณรู้สึกน้อยใจ เกิดมาไม่เคยน้อยใจเลย หรือความน้อยใจมันมากขึ้นทวีคูณขึ้น เพราะว่าลึกๆแล้วคุณอาศัยอยู่ในพื้นที่ของความรู้สึกว่าฉันไม่เป็นที่รัก ไม่มีใครรักฉันโลกไม่รักฉันโลกลำเอียงกับฉันแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถึงเวลาแล้วที่เราต้องกลับมาเติมความรักให้กับตัวเราเองนะคะ เพราะว่าการที่เราน้อยใจเหมือนเราต้องการจะไปรับความรักจากชาวบ้านอยู่ตลอดเวลา ซึ่งแท้จริงมันไม่มีทางเติมเต็มค่ะ การเติมเต็มที่ดีที่สุดคือเราเติมเต็มให้กับตัวเราเองนะคะ คนประเภทที่สี่คือรู้สึกผิดหวัง เพราะว่าชีวิตมันไม่เป็นอย่างที่ฉันฝันไว้เลยทำไมฉันอายุเท่านี้แล้วฉันไม่เห็นมีอะไรนู่นนี่นั่นเหมือนชาวบ้านเขาดูเพื่อนฉันสิไปไหนตอนไหนแล้ว แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คุณจะต้องกลับมาทบทวนว่าไอ้ความสำเร็จของคุณเนี่ยในความหมายของคุณเองนะตัดโลกภายนอกทิ้งไปนะ มันคืออะไร เพราะหลายครั้งที่ครูเจอค่ะ หลายคนพยายามจะสำเร็จเหมือนชาวบ้านเขา เห็นเขามีเขาเป็นเขาได้ ก็อยากจะทำตามเขานะคะ ซึ่งเราลืมดูไปว่าแท้จริงแล้วอ่ะตัวเราจริงๆอ่ะเราต้องการอะไรจากข้างในจริง ๆ อันนี้มันถึงเวลาของคุณแล้วค่ะที่ต้องกลับมาสำรวจโลกภายในของเราไม่งั้นนะชีวิตเรามันจะมีแต่ความรู้สึกว่าใครก็ดีกว่าเราไปตลอดเลยนะคะ คนที่ห้าก็คือชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นค่ะ คนประเภทนี้จะรู้สึกว่าฉันไม่มีอะไรดีพอไม่คู่ควรนะคะแล้วก็รู้สึกไม่มั่นใจตัวเองอยู่ตลอดเวลา เห็นคนอื่นแล้วรู้สึก ใครๆก็ดีกว่าฉัน ใครๆก็เก่งกว่าฉันไปหมดเลยนะคะ แท้จริงค่ะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องกลับมารู้สักทีว่าคนคนนี้แท้จริงคุณคือสิ่งที่พิเศษที่สุด สิ่งที่ยูนิคที่สุด และไม่มีใครเทียบคุณได้ค่ะ ด้วยรักและส่งพลังให้ทุกคนนะคะ ครูมิวพาริน